นี่จ้าทุกคน งามคักบ่นี่ ได้เก็บอยู่จ้านี่ ยายหวีเลาะเบิ่งดีๆ ก่อนทุกคน เพราะว่ามันเกิดอยู่ตีนเขาแล้วมันก็อยู่ยากทุกคน หาบ่ได้ง่ายๆ จ้าทุกคน ต้องเหลียวเบิ่งดีๆ ใบเบิ่งไง มันสีเดียวกับใบไม้เนาะทุกคนเนาะ ย้อนแสงจ้ะทางนี้ ทางนี้ย้อนแสง บ่ งามทุกคน งามทุกคนไป งามจ้ะ งาม เอาเก็บเนาะ เก็บจ้ะ ยายหวีก็สิตัดขาถิ่มไว้นี่เลยจ้ะ พอดีเลยสิได้ผัดใส่เห็ด ผัดใส่ซอสสเต็กจักหน่อยเนาะ จ้ะ เอาประมาณนี้เนาะ มันเหี่ย เหี่ยก็เสียดายนะทุกคน นี่นะ นี่มันเกิดอยู่ขอนไม้ เบิ่งแหน่ทุกคน มาเกิดอยู่นี่แม่เพีย นี่จ้ะ กำลังดอกตุ่มๆ เลยทุกคนนี่ มาเกิดอยู่หม่องร่องนี่เลยนี่ ปีกายนี่บ่ได้ส่องมาฮอดพี้จ้ะ ขออภัยเด้อบ่เห็นนำทุกคน ปีกายบ่ได้ส่องมาฮอดพี้เลยจ้ะ มันแห้งอยู่ทุกคน นี่จ้ะ เห็นปะ นี่กำลังเกิดจ้ะ ส่วนนี้สงสัยคนมาเหยียบเด้อ กวางน้อยเพิ่นมาเหยียบจ้ะ จ้ะทุกคน กล้องบ่ได้ แสงบ่ได้ทุกคน มันมืดแล้ววันนี้ เมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เก็บมา พอได้เก็บจ้ะทุกคน บ่หลายก็พอได้กินเนาะ จ้ะ อ่อนๆ งามๆ ทุกคนเบิ่งเนี่ย บ่เห็นแหม ไปยืนอยู่เทิงโคกพุ้นจั่งเห็นเมื่อกี้นี่ นี่จ้ะ มันใบสีเดียวกับใบไม้ แล้วก็ใบไม้ปกจ้ะ ใบไม้ปก เดี๋ยวนะ กล้องหมุนเร็ว ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนจ้ะ นี่จ้ะทุกคน เกิดเป็นกลุ่มเป็นกอจ้ะ ได้ผัดใส่ซอสเห็ดอยู่ดอกจ้ะนี่ทุกคน ขายาวๆ จ้ะ พี้เพิ่นเกิด ปกไว้จักหน่อยจ้ะทุกคน มันบ่หลายทุกคน มันบ่หลายคือทางอื่นเพิ่นจ้ะ นี่เก็บเอา ทางอื่นเพิ่นตัดเอาจุบๆๆๆๆ เนาะ เจบีกล่องเลย พี่ลาว เดี๋ยวโมเมนต์ พามินุษเนาะ นี่ก็ดอกใหญ่เติบอยู่จ้ะ ทางอื่นเพิ่นเก็บประมาณดอกส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่จ้ะ มันแซ่บแหมทุกคน เฮ็ดจั่งใดสิได้เก็บคือเพิ่น เสีย อุ้ย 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 เบิ่งดีๆ จ้า เบิ่งดีๆ ก่อน สิได้เก็บอยู่นี่ Paar Minuten, I see some piece of here ละเดีย Warte จ้าทุกคน อันนี้เฒ่าแล้วปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะ หม่องที่ยายวีเข้าไปเมื่อกี้หั่นก็หลายจ้าทุกคน ก็หลายแต่ว่ามันบ่ทันได้โป่งคักเทื่อ เบิ่งดีก่อนยายวีสิเหยียบทุกคน เหยียบนะ บ่ได้กินซ้ำ อันสิเข้าไปหั้นจักหน่อยจ้ะทุกคน พ่อใหญ่เดลิกเพิ่นย่างกายไป ยายหวีย้านจ้ะทุกคน เมื่อกี้พ้อผัวเมียเพิ่น เพิ่นแล่นตุบๆ ตุบๆ ยายหวีย้านจ้ะ วางไว้ก่อนเนาะ เอามาเก็บหม่องนี้ก่อน โอ้ย งาม งามจ้ะทุกคน เดี๋ยวเด้อ งาม เดี๋ยวเด้อ บ่หลายจ้ะ บ่หลาย แต่ว่าก็สิได้แกงอยู่ ปีกายนี่แล้วได้กะต่าใหญ่อยู่จ้ะ หม่องนี้ล่ะ กีฬาโมเมนต์ไม่ชัด นี่จ้าทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวได้ขอถ่ายรูปก่อนเนาะ เฮ็ดปกคลิป ทุกคนเอ้ย เบิ่งเนี่ย เพิ่นแห้งตายทุกคนเอ้ย เสียดายให้ บ่ได้เก็บจ้ะ แซ่บพร้อมแม่ เห็ดดำทุกคน เห็ดดำอันนี้แซ่บ แต่บ่ยายหวีบ่รู้ว่ามันออกหม่องใดเนาะ ผู้ใดอยู่เยอรมันพาไปเก็บแหน่เด้อทุกคนเด้อ ทักมาแหน่จ้า อยากไปเก็บนำ ทางยายหวีบ่มีเลยจ้าทุกคน มีส่ำนี่ล่ะ มีบ่หลาย มีบ่หลายทุกคน มันแซ่บแหม มันแซ่บนะทุกคน เห็ดดำ ยายหวีมักกินจ้า มันก็บ่มีเนาะ มันมีส่ำนี่แหม ไปหาป่าอื่นก็บ่รู้จ้า แล้วก็ต้องย่างเลาะนะทุกคน เออ อันนี้ออกใหม่จ้านี่ แล้วก็ต้องย่างเลาะ เฮาบ่รู้ว่ามันหม่องใด โอ้ พุ้นน่ะ ย่างยาวไปพุ้นอยู่ทุกคน เดียโมเมนต์นะเดียนะ จ้ะ เห็ดดำทุกคน เห็ดดำก็ไม่เยอะเหมือนทางอื่นเขาทุกคน ทางอื่นเขาเก็บกันเนาะ สะออนนำทุกคน สะออนนำเพิ่นจ้ะ Hier vierเลยเดีย guck mal. Hier. Aber noch nicht ganz wachsen hier, Dia, guck mal.
Das ist eine
เออ เห็ดดำทุกคน เห็ดดำก็บ่ถืกน้ำทุกคนเอ้ย นี่เพิ่งถืกได้ 2 มื้อนึงก็บ่ได้เก็บแล้วทุกคน นี่เห็นบ่ จักหน่อยก็แห้งไปอีกแล้วจ้ะนี่ นี่จ้าทุกคน เห็ดดำ เห็ดดำทุกคนเอ้ย ดอนนี่มีแต่เห็ดดำทุกคน แล้วก็มีหม่องนี้หม่องเดียวจ้า เบิ่งแน่พี่ทุกคน บ่มีน้ำทุกคน ฝนตกมื้อเดียวนึงเนาะ อันเก่าน่ะจ้า ยายหวีมาเบิ่ง เห็ดดำทุกคน นี่ดอนนี่มีแต่เห็ดดำหมดจ้า แล้วก็สิมีหม่องนี่หม่องเดียวพร้อมทุกคน แต่มันฝนบ่ เห็ดมันปูทุกคน มันปูยังได้อยู่นะจ๊ะนี่ ดอกใหญ่ก็บ่อยากได้ปานใดทุกคน โอนเดีย โอนวัน ดอกใหญ่ทุกคน นี่ก็แม่นจ้าทุกคน ห่างๆแล้ว เขาเจ้าได้ไปถุง แตดำทุกคน ย่างลงมาจากเขาแล้ว จากอันเก็บเห็ดดำมาแล้วจ้า แตดำก็เกิดบ่จักบ่หย่อนทุกคนเลย หลายคักปีนี้ มันบ่ได้เกิดเนาะ มันบ่ได้เกิดนานจ้า 2 ปีนะจ้า เห็ดอันเนี่ย ปีก่อนนี่บ่ได้เก็บจ้า ปีก่อนนี่วีเก็บเห็ดเผิ้งหวานอยู่ใกล้ๆนี่ ออกสนั่นหวั่นไหวเลยจ้า แตดำ แตดำ เบิ่งดอกนี่ทุกคน เบิ่งดอกนี่ เดี๋ยว อีพ่ออีแม่แตดำทุกคน <laughs> โพดโพบ่ งามจ้ะทุกคน หนังไก่น้อยทุกคน หนังไก่น้อย หนังไก่ หนังแกะ นี่ดอกหนึ่งทุกคน นี่ดอกหนึ่ง อันนี้คล้ายๆเห็ดหูหนูเนาะทุกคนนี่ แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังจ้ะนี่ หนังไก่ หนังแกะ นี่จ้ะ แก่แล้วจ้ะดอกนี่ จ้ะทุกคน จ้ะดอกหนึ่ง หนังไก่ หนังแกะ มันปูจ้ะ สงสัยเพิ่นอิหยังกัดเนาะนี่เนาะทุกคนนี่ บ่มีขาแหม อย่าบ่กล้าเอาทุกคน ย้านมัน ทุกคน เห็ดมันปูจ้ะ อันนี้ยายหวีคงจะไม่เอาดอกทุกคน นี่จ้ะ งามอยู่แต่ว่าบ่เอาจ้ะ มาเอาทั้งพี้ทุกคน มันเพิ่งเกิดมาใหม่อีกนะนี่ นี่ดอกใหญ่จ้ะทุกคนนี่ อู้ย เบิ่งดอกเห็ด ดอกเห็ดใหญ่ยักษ์ทุกคน Dear just wachsen, I will show you when I go unter. หมุนมาทั้งพี้ทุกคน <laughs> อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่นี่จ้ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดอกมันทุกคน โอ้ย ดอกใหญ่มากเลยทุกคน ปิดไว้ก่อน ยายหวีสิขึ้นไปเอา I think the white people she go get the neue one Pfefferling there นะ เออ มีคนมาเอา มีคนมาเก็บได้เป็นถุงบักใหญ่เลยทุกคน แต่ว่าพวกยายหวีย่างขึ้นไปสูงโพดจ้า ย่างขึ้นไปสูง ย่างมาเอาข้างนี้จักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ อันดอกหนึ่งจ้ะ นี่ก็ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ นี่เห็นปะ ดอกใหญ่ทุกคน เพียเบิ่งแน่ พ่อแม่ข่อยได้ผัดใส่สเต็กสู่ให้พ่อใหญ่แดริกเลยจ้ะนี่ ทากจ้ะ งาม สามดอกเด้อทุกคน สามดอกก็เหลือแหล่ บางดอกมันเนี่ยพี่น้อง ดอกบักใหญ่ยักษ์จ้า ทุกคน เห็ดมันปูยังมีให้เก็บอยู่จ้านี่ ฝนตกมายังมีให้เก็บ Pfefferling there. Pfefferling schön hier, guck mal. You want some there? Vielleicht wir braten mit ein Steak heute.
Das klingt gleich ein Fleisch.
Hier, schön ทุกคน สวยจ้ะทุกคน นึกว่ามันจะหมดแล้วยังมีให้เก็บจ้ะ ทุกคน เดี๋ยววีมาพ้อเห็ดอันเผิ้งเนยจ้ะ เป็นกลุ่มอยู่ แต่ว่าอันนี้คงจะเฒ่าแล้วทุกคน ซุมพุ้นก็เฒ่าจ้ะ พุ้นเฒ่าๆแล้ว Hier, dear, die Gruppe hier, one. You want photo, you can take first here. จ้าทุกคน เห็ดเผิ้งเนยจ้า เห็ดเผิ้งเนยงามๆทุกคน Come, I wait for you. Take photo first and then I can pick up. จ้าทุกคน เห็ดเผิ้งเนย แซ่บแล้วจ้า เห็ดเผิ้งเนยทุกคน เป็นลื่นๆ แต่ว่าแกงใส่ผักอีตู่ ซดฮ้อนๆ แซ่บจ้าทุกคน จ้า หนึ่ง Inside nur giftig, dear, ich war schon. นี่จ้าทุกคน อู้ ดอกนี่ก็ใหญ่ ใหญ่โพดจ้า เฒ่าโพดทุกคน เฒ่าโพด ยายหวีขออภัยด้วยจ้าที่ดึงออกมา จ้า Hast du Foto gemacht schon? ค่ะ พ่อใหญ่เดลิกแล้วอัน ถ่ายรูปจ้า พูดจ้า เห็ดเผิ้งเนย Nice, yeah. นี่จ้า อันนี้ก็งามทุกคน Ich hab vergessen Tuch dir. เอ้ย Handtuch. Hier ทุกคน เห็ดเผิ้งเนยแกงแซ่บจ้าทุกคน I think inside อ๋อ กีฬา <laughs> ทุกคน เห็ดเผิ้งเนยจ้า อุ้ย เพีย อันนี้หมูป่ามาดุดเหรอจ้านี่ เห็ดเผิ้งเนยจ้าทุกคน Hier, someone here, dear. Maybe อะไรนะ Wildschwein เนาะ dear เนาะ Hier ทุกคน เห็ดเผิ้งเนยจ้า ซุมพี้กะดอกบานบักใหญ่เลยทุกคน เดี๋ยวนะ ย่างมาพี้จักหน่อยก่อนทุกคน เฮีย โอ้ บานบักใหญ่ บานบักใหญ่บักโตเลยจ้า เห็ดเผิ้งเนย คงจะเฒ่าแล้วทุกคน คงจะเฒ่าแล้วสิ นี่งามอยู่จ้าทุกคน งามขาอ่อนอยู่ ให้วีเหลียวมาเห็นดอก นี่ละจ้า เมื่อกี้นี่ เฒ่าจ้าทุกคน แต่ว่าก็ได้ อ่อนๆ ตุ่มๆ พี่น้อง แกงใส่ผักอีตู่หอมหุยๆ หย่ำคือเห็ดละโงกนี่จ้าทุกคน เห็ดละโงก แต่ว่ามันแซ่บกว่าเห็ดละโงกจ้า ยายหวีมักจ้า เห็ดเผิ้งเนย แกงทุกปีจ้า ปีนี้มันเพิ่งออกจ้านี่ จ้าทุกคน ยายหวีเฮ็ดซอสเห็ดจ้า มีเห็ดมันปู เห็ดดำจ้า ซอสกินกับอันสเต็กเนาะ สเต็กหมูจ้าทุกคน แล้วก็มันบดจ้า ประมาณนี้แหละจ้า เห็ดแต้ เห็ดดำ ขาส้ม เห็ดมันปู แล้วก็เห็ดอะไรนะ โกโลลิงนะจ้าทุกคน เห็ดเผิ้งทองจ้า ซอสง่ายๆ ผัดหัวหอมทุกคน กระเทียม ผัดอันเล้า Yeah, you can eat นะ I come, I come, I come again. แล้วก็ยายหวีใส่โรสโคนไปนำทุกคนจ้า เห็ดโกโลลิง แต่แซ่บบ่จ้า เหลือเส้นนี่ก็เอาเส้นนั่นมาใส่ เส้นอิหยังก็มาม่า เอ้ย เส้นสปาเกตตีมาใส่จ้า แต่ว่ายายหวีเฮ็ดสเต็ก สเต็กมันบดจ้าทุกคน ฝรั่งมันก็เฮ็ดมันบด แล้วก็ราดด้วยซอสจ้า แล้วก็สเต็ก มีเค้กนำ อันนี้ก็น้ำพริกหมูตั้งแต่มื้อวานนี่จ้า กินจ้า มา มาทุกคน เก็บเห็ดมา ย่างป่ามา โอ้ เดียซูริกุง แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ฝรั่งเพิ่นกินจ้า มาซิมทุกคน Lecker dir Knoblauch. Soße auch nicht so saucig, ne?
Ja, good.
อร่อยทุกคน มาแล้วจ้า
Die brune Pilze sind ein bisschen komisch.
Ja. Nicht Pilze. That is
I know.
Rosenkohl.
I'm joking.
Nicht wie Verband, ne, der, ne? Rosenkohl, ne?
No, it's good.
แซ่บแซ่บทุกคน <laughs> What do you mean? Lecker?
Yeah.
จ้า
It's good.
Not see your steak.
There, there.
จ้าทุกคน สเต็กหมูจ้า สเต็กหมูมันบดกับซอสเห็ดนะจ้าทุกคนเนาะ มา มาจ้าทุกคน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังพี่น้อง อาหารฝรั่งจ้าทุกคน <laughs> แซ่บจ้า เห็ดดำแซ่บนะทุกคน I want look in one year, I'm not so Tempo toppling, I mean.
And Kartoffel, good.
Butter nicht genug dir, muss mehr Butter, ne? Aber ist okay. จ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายแฟนเดียว
Bye bye.
<laughs>